มันินกี่ปันกันนักไปเต็มที่จุดนี่เต็มบ้านเต็มมือนี่สองสามสี่แสนกอดมันตึงก็ได้ปุูนเปืองจะได้กันกุ้งงารุ่งเริ่มปิดเส้นสายแนวเรื่องอันนาใหญ่จะเอาจุดยนได้จะเอานี่เป็นต้นใหญ่ ย่อยกันที่อะไรร้อนท้องบ่ได้กันตอนกันแดงพระเจ้าคงไหนจะมาไหนของว่าจะรีบต้องหาทั้งของผู้ปกครองตัวนี้ก้อยกล่าวจะเป็นอะไรกูไม่ได้จะแนวโตนพะญามตนหน้ เมืนียหักษาของดีเหตดเท่าบ่เพือในหมอไตเงาแล้วเอาจะได้ไปบอก Oh, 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 o e oh, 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 h o เดี๋ยวนี้เขาเป็นคนบุญนับชักไงญ่าเม่แจ่แๆ่พยัญนาแพทเทิร์นอย่างกอไปอ่า่ไหนลูกบูมาเขาซื้อนะครับไปกองไปโกดอย่า่เขามาเป็นพรเจ้าอยาคนที่เป็นมืนคนเนี่ยไปในมองฝเงาเนี่ยไม่ไหวจะโกนอ่ะเดี๋ยเจ้ามัเขาคนมาเอาตีเขาเขาบุญมีเนาะเขาจะมาขังคนเดียวเนต้องไปต่อตูนเขาปูนสื้อปูนปูนเออดีมาเราไปตังใดเหี๋ก่อนไปตังที่มัคปนนะ เอแหละตะกัดกับไปนาวัดก็บไปถึงนเดียวนาวัดพระเจ้านั่งตีเป็นก็หลังตีเป็นมีไหวห่างไหวจงได้ตีเปิงตีว่างเอาไปไปอย่างไปตีเป็นมีคู่มีคน่นะคือไปไปไปเอ้าไปกองเงาเอ้าโมาเลยเอ้าช่วยกันแห่แห่แต็นแตะเขาช่วยกับไแห่เอาบุญเอาผุศูนยเพื่อนจะได้ใายได้ห้อมกับพระเจ้าตุนใหญ่เนอเอาแห่มาเลยมงมงมง โอ้มาปลุกใจกันเนาะมากันแตกเอาเลยครับสวัสดีนะครับถ้าจะพ่นสักน้อยให้เบิ่งจักหออ๋อ่กระโคเนี่ยบอนก็อพ่นเักั่าัก็แก่ 啊！我们

น้องเจ้าีความสาีเดด้ป็นพมะเอานุนจะช่างพระเจ้าองคหลวงน้องยเปโอ้เบียคาเป็นัดนเวอุ้ตลงเบียคาฟัูไปใสยตบึกเอูไหโตเออแม่เอานุนมาซืุ้นนหลมนือนธอเอาเด้